ดูดดื่มความสัมพันธ์ที่สองสะท้อน I say เดี๋ยวคงมาพอจะเจอเขาก็สัญญาฉันจะเคยตั้งใจ ใจ จางจะคอยเคียงคู่ ส่องลงมาเพื่อคอยเฝ้าดูให้รักกลายเป็นสัตว์พระในวันไหนที่ใจของเธอ Say goodbye.
อ่า
และคุณเข้าร่วมกิจกรรมลดไปเลยคืนหนึ่งคืนนี้
ครับ สมัคร
ห้าร้อยบาท
สมัครหนึ่งร้อยบาทมีอะไรบ้างฮะได้สิทธิ์อะไรบ้าง
สมัครหนึ่งร้อยบาทหนึ่งได้เสื้อ
ครับ
เสื้อตัวนี้
สามคนครับผม
สามคน
ครับผม
ให้ไปไหนคะให้ไปขึ้นเลยนะคะ
ไม่เป็นโอ้ยคุณอย่าไปประมาทพี่ผมสิครับ
อ๋อไม่ได้เหรอ
อ่า นี่เอ้าต่อไป เราจะมี
เรียนเชิญธง นี่คือธงสัญลักษณ์ของตัว
เอาเอาเอา
แต่บางครั้งคนไม่หล่อก็ลื่นได้
ครับผม
โบกธงโบกธง
อ่า
นี่ Amazing Thailand และหัวหน้าไหมผลจากการโบกนานตอนแรกโบกมือขวาบางคนเปลี่ยนมามือซ้ายแล้ว
ครับ
มาทีแล้วนะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะเรียบร้อยแล้ว ท่าน
จุดเช็คอินให้ครบทั้งห้าจุด ไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆวันนี้เราปั่นปลุกเมืองของพังงาบ้านเราครับ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆและไปให้ครบห้าจุดเช็คอินที่เราได้แจ้งให้ทราบไว้เมื่อกี้นะครับ ขอทุกท่าน ปั่นไปและกลับโดยสวัสดิภาพครับ ถึงที่หมายด้วยความปลอดภัย ขอท่านมีความสุขนะครับ กับกิจกรรมของเรา
ยกมือได้เลยคุณชัยมัน
มา
ขอบ